สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ บ้านสวนชวนปลูกนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าสวนมาอัปเดตพืชผักที่อยู่ในสวนนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นพริกหยวกเขียวนะคะ ที่เขากำลังติดลูกแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่อยู่ในแปลงผักนะคะ ที่อยู่ในแปลงผักข้างบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆนะคะ ชม พืชผักเราไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นผักชี ที่เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ อันนี้เราย้ายลงมาปลูกในแปลงผักนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยเลยนะคะ แล้วก็เขียวสดงดงามเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกหยวก พริกหนุ่มนะคะ พริกหยวก ตอนนี้ติดเยอะเลยนะคะ มีหลายต้นด้วยกันนะคะ ไฮไลท์ของเราวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต นี่ค่ะ มะเขือเทศ นี่ค่ะมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์ทรงฟักทองนะคะ อันนี้คือรูปของเขานะคะเพื่อนๆนี่ที่เรา นี่รูปนี้นะคะ นี่ก็คงจะเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่เราปลูกมะเขือเทศนะคะ จริงๆเราก็ปลูกมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ อันนี้ส่วนที่อยู่ในแปลงนะคะ ส่วนที่อยู่ในกระบะไม้เราถอนทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่สมบูรณ์นะคะ ตอนนี้กำลังติดเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ติดเยอะมาก มีอยู่ 3-4 ต้นนะคะ ตรงนี้กำลังติดนะคะ นี่ค่ะ ผักกาดขาวกะหล่ำปี กะหล่ำห่อนะคะนี้ก็ที่อยู่ในกระถางนะคะเขาก็เริ่มที่จะห่อแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยสวย ห่อไม่ใหญ่เท่าไหร่ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน เป็นต้นแรกๆที่เราแบบปลูกแล้วประสบผลสำเร็จนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนของพี่บีนะคะตัวนี้ พุ่มนี้นะคะเป็นของพี่บี มะเขือเทศ ส่วนแปลงนี้นะคะ เมื่อวานเรา มารื้อถอนหมดนะคะ เพราะว่าเพี้ยลง เพี้ยเยอะมากจน ยาก็ไม่สามารถที่กำจัดได้เนาะก็เลยแบบ ถอนทิ้งเลยนะคะ ถอนทิ้ง เด็ดทิ้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวรอปลูกใหม่ มาดูพริกต่อค่ะ พริก การดูแลก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คุ้ยๆดินแล้วก็เอาปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรนะคะมาใส่ อันนี้เป็นพริกหยวกหวานนะคะ ก็ ลูกเขา ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ต้นเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ ลูกเขายังเล็กมากเลยนะคะ อันนี้เป็นพริกหยวก พริกหยวกเขียว พริกหยวกแดง พริกหยวกเหลืองนะคะเพื่อนๆ พริกหวานนะคะ พริกแอปเปิ้ล ไปเอากัน แขนงเขาเยอะไปหน่อยเราเลยถอน เอาทิ้ง ส่วนตรงนี้ก็เป็น ถั่วพู ถั่วพูนี้ก็คือเป็นถั่วพูเมล็ดที่เราเก็บไว้จากรุ่นที่แล้วนะคะ ที่เราเคยซื้อมาแล้วเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์เขาไว้นะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็เริ่มที่จะโตเนาะ เริ่มที่จะโต ส่วนอันนี้นะคะก็เป็น มันฝรั่งนะคะเพื่อนๆมันฝรั่ง ก็ลองปลูกดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อจะได้กินกับเขาบ้างนะคะ มันฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นเคล ต้นเคล ตอนนี้แปลงผักก็ เริ่มหมด รุ่นๆนะคะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะปลูกอะไรดี จะปลูกผักแนวไหนดีนะคะ ที่มันดูแลง่าย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม คางถั่วฝักยาวคาง ฟักทองที่เราลงไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เรา เก็บจากต้นแม่ของเขาเนี่ยแหละ แล้วมันเหลืออยู่ไม่กี่เม็ดเราก็เลยเอามาลงไว้ ก็เลยเนี่ยค่ะ มะเขือยาวยังคงอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ยังมีอีกนะคะ ยังมีรุ่นให้เราเก็บ อีกได้นะคะ มะเขือยาว ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ มะเขือนี่ก็เก็บกินได้เรื่อยๆ นะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศทรงฟักทองอะค่ะ เราเก็บ เราถอนทิ้งแต่เกิดความเสียดายเนาะ ก็เลยเอามาลงไว้ในแปลงนะคะ เอาลงไว้ในแปลง ก็ไม่รู้ว่าจะติดให้เราหรือเปล่านะคะ ก็รอลุ้นกันค่ะ แปลงผัก เป็นฟักทอง ที่ปลูกล็อตใหม่นะคะ อันนี้คือค้างทำค้างให้เขาใหม่นะคะเพื่อน นี่ก็จะปลูก หลายอย่าง มีน้ำเต้า มี มะระ มีฟักทอง มีบวบ นี่ อันนี้เป็น ฟักทอง ก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะคะ รอดู รอลุ้น ต้นเขาไม่โตเนาะ อันนี้ต้นเขาไม่ค่อยโต ทำค้างผักแบบง่ายๆนะคะ ส้มโอ รุ่นใหม่นะคะ เที่ยวนี้เกิดเยอะนะคะเพื่อนๆ ส้มโอ อันนี้ก็พาเดินดูรอบๆแปลงผัก ต้นตรงนี้นะคะ ก็เป็น ผักกะหล่ำดอกขี้กากค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ กะหล่ำหัว ดอกกะหล่ำ ต้นกำลังงามนะคะ เคล เพี้ยลง ช่วงนี้เพี้ยเยอะมากนะคะ หน้าหนาว อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็น ปูเล่หรือว่า กระหล่ำดาวนะคะ ก็รอลุ้นอยู่นะคะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นกระหล่ำดาวหรือปูเล่เนาะ เนี่ยค่ะ สองต้น หัวไชเท้า หัวไชเท้า อันนี้เป็นสลัด ตอนนี้นะคะ ดอกเขากำลังเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะเก็บ เมล็ดพันธุ์เขาไว้เพาะ นะคะ เนี่ยรอเวลาในการเก็บ ดอกสีขาวๆนี่คือเก็บได้แล้วนะคะ สีเหลืองนี้ยังนะคะ สีขาวนี่เขาแก่แล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามกันเสมอมาค่ะ